ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สะเทือนกันอีกรอบ ดิวอริสราเคลื่อนไหวแล้ว ข้อมูลเด็ด หลังตำรวจไซเบอร์ ตอบปม มาเก๊าแปดแปดแปด ล่าสุด ดิว อริสรา เคลื่อนไหวล่าสุด ซัดสะเทือน หลังตำรวจไซเบอร์ บอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ จัดการเว็บพนันออนไลน์ มาเก๊าแปดแปดแปด กรณีดิวอริสราออกมาแฉสี่พี่น้อง บอใบไม้ล่าสุด ทำธุรกิจเว็บพนันออนไลน์ ขนาดใหญ่ มาเก๊าแปดแปดแปด โดยดิวยอมรับว่าสิ่งที่ทำค่อนข้างเสี่ยง เพราะสี่พี่น้องมีคนหนึ่งเป็นตำรวจที่ใช้เส้นสายเข้าไป ก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ย้ำ ถ้าตัวดิวไม่เสี่ยงทำทุกอย่างก็คงไม่มีอะไรที่เปลี่ยน แต่กลับแย่ลง อย่างไรก็ตามทางตำรวจไซเบอร์ออกมาเผยว่า จากข้อมูลและหลักฐานต่างๆ ไม่เพียงพอจึงไม่สามารถดำเนินการกับเว็บพนันได้ และเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดนั้นได้ปิดไปแล้ว และวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม หกหก ดิวอริสราได้เคลื่อนไหวล่าสุด หลังตำรวจไซเบอร์บอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอจัดการมาเก๊าแปดแปดแปด โดยดิวอริสราโพสต์ว่า สี่บอบินต่างประเทศครบ รอเคลียร์เรื่องจบ และบินกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมสินะ หมายเหตุ บอที่เป็นตำรวจลางานได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติตำรวจลาได้มากสุด สิบห้า วัน ได้ข่าวลาไปสิบกว่าวันแล้ว พี่ตำรวจบอเที่ยวเก่ง ตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจ ตำรวจที่ไม่ต้องทำงาน ตำรวจที่ขับแลมโบไปทำงาน เออ เลิศอะ เชื่อมั่นในตำรวจไทย วงเล็บที่ไม่ใช่คนนี้ สังคมรอและติดตามอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกหก พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผบช สท เปิดเผยถึงกรณีที่ดิวอริสราออกมาโพสต์เรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปด โดยกล่าวว่าเบื้องต้นหลังจากที่มีการโพสต์ตำรวจไซเบอร์ได้พยายามติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลทันที และจากการตรวจสอบก็พบว่าเว็บพนันดังกล่าวนั้นได้ปิดไปแล้วทันทีที่มีการโพสต์ ส่วนหน้าเว็บที่มีการชักชวนจากการตรวจสอบพบว่าปิดลงแล้ว หลังจากที่ดิวอริสราโพสต์ไปสามวัน แต่ข้อมูลที่ได้มาทั้งจากดิวและหลักฐานต่างๆนั้นไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับ แต่ทางตำรวจไซเบอร์ยืนยันว่าจะตรวจสอบและกวาดล้างเว็บพนันออนไลน์ทั้งหมด ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ